สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีเว็บงานออนไลน์มาใหม่ มาแนะนำกับสมาชิกทุกคนด้วยค่ะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนวิธีการสมัครนะคะก็มีดังนี้นะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะ ช่องแรกนะคะให้นำอักษรนะคะ ด้านขวามือนะคะ มาใส่ตรงนี้นะคะ ส่วนช่องนี้นะคะ ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ จากนั้นก็กดคำว่ากดรับนะคะ รหัส OTP นะคะ ก็จะส่งมาในโทรศัพท์ของเรานะ ก็นำรหัสตรงนั้นนะคะ มาใส่ตรงนี้นะคะ ส่วน2ช่องนี้นะคะ เขาให้เราตั้งรหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านนะคะ จะเป็น6ตัวถึง10ตัวก็ได้นะคะ จะเป็นตัวเลขอย่างเดียวหรือว่าผสมกับอักษรภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เขาให้เราใส่ชื่อนามสกุลของเรานะคะ ชื่อนามสกุลจริงนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าตกลงได้เลยค่ะเว็บนี้นะคะ สมาชิกที่สมัครเข้ามานะคะ จะได้รับ100บาทนะคะ ฟรีๆนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องทำการยืนยันตัวตนนะคะ วิธีทำการยืนยันตัวตนนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ตรงที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยนะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เราใส่ชื่อนามสกุลจริงของเรานะคะ ตามบัตรประชาชนนะคะ ตรงนี้ก็ให้ใส่เลขบัตรธนาคารของเรานะคะ 13 หลักนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าบันทึกได้เลยนะคะ หลังจากที่เรายืนยันตัวตนสำเร็จนะคะ เราก็จะได้เงินตรงนี้นะคะ 30 บาทนะคะ ในแต่ละวันนะคะ ถ้าเราทำการเช็คอินนะคะ เช็คอินตรงนี้นะคะ กดตรงนี้เราก็จะได้เพิ่มอีก 10 บาทนะคะ ในแต่ละวันนะ เราอย่าลืมกดเช็คอินตรงนี้นะคะเว็บนี้นะคะ ถอนขั้นต่ำนะคะ 100 บาทนะ เข้าบัญชีธนาคารนะคะ ส่วนการที่เราเชิญเพื่อนนะคะ ถ้าเพื่อนนะคะทำการยืนยันตัวตนสำเร็จนะคะ ก็เราก็จะได้ 20 บาทนะคะ ต่อ 1 คนนะ การเชิญเพื่อนก็กดไปที่ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ คัดลอกลิงก์นะคะ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะไปโพสต์ตามกลุ่ม LINE ตามกลุ่ม Facebook นะคะ เมื่อเพื่อนยืนยันตัวตนสำเร็จเราก็จะได้20 บาทต่อคนนะ สำหรับเว็บนี้นะคะสมาชิกฟรีนะทำไม่ได้นะคะ ถ้าใครจะถอนเงินนะคะ เราต้องทำการซื้อเครื่องขุดก่อนนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะต้องเติมเงินเข้ามานะขั้นต่ำตรงนี้200นะคะ200นะคะใน8ชั่วโมงเขาก็จะปันผลให้เราคืนทั้งทุนทั้งกำไรนะคะ คืนทั้งทุนทั้งกำไรนะคะก็จะเป็น กำไรอยู่ที่230กำไรอยู่ที่30 บาทนะคะรวมกับเงินทุนของเรานะ230ก็สามารถถอนได้เลยนะคะ ในรายละเอียดส่วนต่างๆก็สามารถที่จะดูตรงนี้ได้นะคะแต่ละเครื่องขุดก็จะไม่เหมือนกันนะคะจะมี8ชั่วโมงแล้วก็5วันนะคะ ถ้ายิ่งขุดหลายวันนะคะเงินกำไรก็จะมากขึ้นนะคะ อย่างตัวนี้นะคะขุด5วันนะคะ5วันนี้ทุนจะอยู่ที่ 1,000 นะคะ5วันเราก็จะได้กำไรอยู่ที่167 บาทนะคะ สำหรับเครื่องขุดอันนี้นะ ส่วนการฝากเงินนะเราก็กดไปที่ฝากเงินเลยนะคะ จากนั้นก็เลือกจำนวนเงินนะคะและช่องทางที่เราจะชำระนะ อันนี้นะคะก็กรอกจำนวนเงินไปได้เลยนะคะ จากนั้นก็กรอกตกลงนะคะ โอเคเขาให้เราฝากขั้นต่ำ300นะคะ อันนี้ มาใหม่นะแอดก็ยัง ไม่ได้ลงทุนนะคะ พอเรากด ไปอย่างนี้นะคะเขาก็จะ เด้งไปที่นะคะ QR code นะ เราก็ไปที่แอปธนาคารของเรานะคะ จากนั้นก็เข้าแอปธนาคารและจ่ายเงินด้วยการสแกนนะคะสแกน QR code นะคะจะมีเวลานะคะ275 วินาทีนะคะในการชำระเงินนะคะ หลังจากที่เราลงทุนแล้วนะคะเราก็ ไปขุดได้เลยนะคะ เหมือนที่แอดบอกเมื่อกี้นะคะกดขุดไป ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้นะ200นะคะ กดตัว200ก็รอ8ชั่วโมงนะคะ เขาก็จะคืนมาทั้งต้นทุนแล้วก็กำไรนะคะ ส่วนใครนะคะขุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดถอนได้เลยนะคะ เขาจะถอนขั้นต่ำ100 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวลาถอนของเรานะคะ เวลาถอนนะ 11 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะคะ เขาไม่จำกัดการถอนต่อวันนะ ถอนขั้นต่ำ100นะคะ ถึง 200,000 ต่อครั้งนะคะ 200,000 บาทต่อครั้งนะคะ ถ้าใครสนใจนะ ก็สมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่สนใจนะ ก็สามารถข้ามผ่านไปได้เลยนะคะ สำหรับใครที่จะลงทุนนะคะ ทุกเว็บนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะ ยังไงก็ดูดีๆนะคะ ถ้ามั่นใจค่อยลงทุนนะคะ แอดก็ไม่ได้บังคับนะคะว่าสมาชิกต้องมาลงทุนกันนะคะ แอดเพียงแต่มาแนะนำเว็บงานออนไลน์ใหม่ๆให้กับสมาชิกนะคะ ถ้าใครสนใจนะ ก็ลองสมัครแล้วก็เข้ามาดูรายละเอียดได้เลยนะคะ แต่สำหรับเว็บนี้นะคะ แอดเห็นคนถอนเงินแล้วนะคะ คนที่เขาลงทุนไปก่อนแล้วก็ถอนเงินนะคะ เขาบอกว่าถอนเงินเข้าเร็วอยู่นะคะ แต่แอดก็ยังไม่ได้ลองนะคะ แอดก็เพิ่งสมัครวันนี้นะคะ แล้วก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ทำคลิปมาแนะนำให้กับสมาชิกนะคะ ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ ก็สมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ส่วนใครจะลงทุนหรือไม่ลงทุนนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาศึกษารายละเอียดของเว็บก่อนนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ